ผู้โดยสารโปรดทราบขณะนี้เวลาเพียงเล็กน้อยจะได้เวลาขบวนรถนำเที่ยวเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เที่ยวกำหนดเวลา 6 นาฬิกาออกจากสถานีกรุงเทพผู้โดยสารที่โดยสารแล้วขอความกรุณาขึ้นขบวนรถในชานชาลาที่ 3 ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
6:25 ครับ 6:25 ครับ 6:25 ครับ
วันนี้ผมตื่นแต่เช้าเลยนะครับ ป่าอากาศหนาวมา ชมบรรยากาศ ที่สถานีรถไฟกรุงเทพแล้วครับ
ขอเชิญนะครับท่านที่เดินทางสู่ ร่วมกับขบวนรถไฟ G5183 ของเราในวันนี้ครับ ท่านที่เดินทางร่วมกับขบวนรถไฟ G5183 ของเราในวันนี้ครับ ขออนุญาตเรียนเชิญได้นะครับท่านที่ถือตั๋วเช็คอินต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็นตั๋วใบตั๋ว ticket ตั๋ว กระดาษ A4 หรือตั๋วในระบบคอมพิวเตอร์ครับ
วันนี้พามาชม
โปรดทราบผู้โดยสารเดินทางไปกับขบวนรถเร็วที่ 997 กรุงเทพหัวหินสถานีจุกเสม็ดเที่ยวกำหนดเวลา 6:45 น.ผู้โดยสารโปรดรอการโดยสารณห้องโถงของสถานีก่อนค่ะและขบวนรถเร็วที่ 997 ของกาญจนบุรีชานชาลาเจ้าที่จัดการโดยสารทางหลวง Destination to จุกเสม็ด at 6:45 a.m. Would you please to wait the train inside the hall? When the train ready, the officer will now will board on the train. Thank you. โปรดทราบผู้โดยสารที่เดินทางโดยสารไปกับขบวนรถนำเที่ยว
เดี๋ยวนี้สถานีกรุงเทพนะครับ
965 อยุธยา
กำลังติดตั้งจอ
25 นาทีกรุณาติดต่อกับเจ้าที่จุดลงทะเบียนบริเวณชานชาลาที่
ใหม่นะครับ กำลังทดสอบอยู่ครับนี่
4 ขอบคุณค่ะ โปรดทราบผู้โดยสารเดินทางโดยสารไปกับขบวนรถนำเที่ยวเลขที่ 909 และ 911 น้ำตกกาญจนบุรีหัวหินสะสมเงินค้าเที่ยวกำหนดเวลา 6:30 น.กรุณารอการโดยสารในห้องโถงสถานีก่อนค่ะ อีกสักครู่เมื่อขบวนรถเป็นที่เรียบร้อยขอให้ขึ้นขบวนไปในชานชาลาเจ้าที่จัดการให้นำสัมภาระไปขึ้นขบวนรถขอบคุณค่ะ Attention please, attention please, attention platform 9 and 8 Singapore Attention ready and platform is terminal departure on train. Thank you.
วันนี้ตื่นแต่เช้านะครับ อุณหภูมิ 20 องศานะครับ ที่กรุงเทพพามาชมขบวนรถนำเที่ยวที่ 921 ครับ เขื่อนป่าสัก วันนี้จัดริ้วขบวนใหม่นะครับ เอาตู้บชสชั้น 3 มาไว้ท้ายหมดเลยนะครับ
ที่7ออกจากสถานี
นี่นักท่องเที่ยวเยอะนะครับ วันนี้เป็นขบวนสุดท้ายของปีนี้นะครับสำหรับรถนำเที่ยวเขื่อนป่าสัก ขบวนที่ 921 นะครับ เทศกาลปีใหม่จะไม่วิ่งนะครับ ครับนักท่องเที่ยวกำลังเดิน
รับทราบไปยังขบวนที่ 965 รถที่ขบวนที่อยู่ชานชาลาที่ 4 ขอไปของผู้โดยสารกรุณาจากซึ่งขาวลงชานชาลาขอบคุณค่ะ
วันนี้จัดเลี้ยวขบวนใหม่นะครับ ใช้บชสชั้น 3 นะครับ พัดลมมาไว้ด้านท้ายสุดหมดเลยนะครับ นักท่องเที่ยวขึ้นไปบนรถแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูหัวรถจักรกันนะครับ วันนี้ใช้หัวรถจักร QSY หมายเลขอะไรนะครับ
โปรดทราบและมีเวลาเพียงแค่1 นาทีแรก
ตู้ชั้นนี้นะครับ จะคันนี้จะเป็นเหมือนห้องโถงครับสำหรับให้มานั่งเล่นยืนเล่นได้นะครับ เพราะว่าเป็นเบาะนั่ง จะเป็นแถวเรียงแถวตอนนะครับมีตู้เสบียงนะครับ ประดับดอกไม้แจกันด้วยนะครับตอนนี้เวลา 5:55 น.แล้วนะครับ นี่เป็นตู้บจพปนะครับ วันนี้ JR West 4 คันนะครับ JR West 4 คัน
ถามคนถ่ายรูปที่ไหนได้ไหมไลฟ์อยู่ปะไลฟ์อยู่ปะ
อันนี้นะ QSY หมายเลข 5238 นะครับทำขบวน เที่ยวสุดท้ายของปี 2566 นะครับ อากาศตอนเช้าๆนะครับ ลมเย็นมากเลยนะครับตอนนี้ นานๆจะได้สัมผัสอากาศแบบนี้สักทีนะครับคนกรุงเทพ อุณหภูมิตอนนี้นะครับ 19 องศา โอ้โหมีลมมาด้วย ตอนนี้ได้เวลาออกแล้วนะครับ ล่าช้าไป 5 นาทีนะครับ ลมแรงมากเลยนะครับ อาจจะมีเสียงลมเข้ากล้องหน่อยนะครับ อุลตร้าแมนนะครับ QSY 5238 นะครับทำขบวนไปวันนี้เที่ยวเขื่อนป่าสักนะครับ ขบวนสุดท้ายของปี 2566 นะครับ เหมาะมากเลยนะครับโอ้โหอากาศหนาวๆเย็นๆแบบนี้ น่าเที่ยวเป็นอย่างมากเลยนะครับ มีจอดรอผู้โดยสารนะครับนักท่องเที่ยวไม่ทันรถ
ว2ครับ
เหลือผู้โดยสารอีก3ท่านนะครับ จอดรอแป๊บหนึ่งครับ อ๋อทำช่อง YouTube ครับ
หนูเห็นรีวิวเขาบอกมีขายบนรถไฟอะ
อ๋อ ตอนนี้ได้เวลาออกแล้วนะครับ ออกแล้วนะครับผู้โดยสารขึ้นครบแล้ว หลังจากที่จอดรออยู่ประมาณ5 นาที ไปแล้วนะครับขบวนที่ 921 กับการจัดริ้วขบวนใหม่นะครับ เอาตู้บชสชั้น 3 ไว้ทางท้ายขบวนหมดเลยนะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับโอ้อากาศ หนาวมากเลยนะครับลมแรงมาก ขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ